ครับสวัสดีครับ เราจะมาดูคอยกันนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับ รถ KiaSportage นะครับ คอยจะเป็นแบบ duo coil นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคอยที่เห็นสองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นคอยเทียบนะครับ คอยไต้หวันนะครับ คอยจีนนั่นเอง จะเห็นว่าซิลิโคนจะเป็นสีดำนะครับ ของแท้จะเป็นสีออกอ่าใสๆน้ำตาลนะครับ ทีนี้เราจะมาดูข้อแตกต่างของคอยเทียบนะครับ กับคอยแท้มันต่างกันตรงไหนนะครับ คอยนี้มีปัญหาก็คือใส่ในรถนะครับ เกิดอาการวิ่งสะดุดกระตุกและอยู่ดีดับกลางอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้อดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตรวจสอบปลั๊กตรวจสอบการกรอบแตกของคอยนะครับดูเราก็ดึงเบ้าออกมานะครับ เนี่ยมันจะต่างกันตรงเบ้า เบ้าสะดือคอยตรงนี้นะครับ มันจะมีแท่ง ในเบ้ายางมันจะมีแท่งซิลิก้าอยู่นะครับ นี่เทออกมานะครับ อันนี้ดำไหมเลยนะครับ อ่าเรามาดูอีกอันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นคอยสีดำนะครับ มันก็จะมีแท่งอยู่ข้างในเช่นกันนะครับ คือคอยไต้หวันนะแต่ละบริษัทอ่าเบ้าตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ บางบริษัทก็เป็นคอยสปริงเป็นเป็นสปริงยาวๆไปเลยนะครับ บางบริษัทก็จะมีแท่งซิลิก้าแบบนี้ แต่มันจะเป็นแท่งไฟเบอร์กลาสนะครับคาร์บอนไฟเบอร์กลาสเดี๋ยวผมจะมาวัดดูนะครับ ซึ่งมันจะไม่ทนทานนะครับปรับซูมนิดนึงนะครับ นี่มิเตอร์ตั้งไว้ที่ สิบ เค นะครับ set zero แป๊บหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็วัดไปว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับอ่าอันนี้เข็มขึ้นนะครับ ไม่ขาดนะครับอ่าแต่สกปรกนะครับ จี้ต้องจี้แรงๆหน่อยอ่าการแก้ก็คือเราก็จะถูกับกระดาษทรายนะครับ อันนี้ผมถูกับครีมนะครับ ขูดๆนะครับก็ขึ้นดี พอทำความสะอาดปุ๊บมันก็จะขึ้นดีนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมีออกไซด์นะครับ สกปรก อยู่นะครับอันนี้คือยางฝาครอบวาล์วรั่วด้วยนะครับน้ำมันซึมลงมา ที่ เบ้าหัวเทียนนะครับ อ่าอันนี้นะครับอันนี้อันนี้คือ อันที่มันไหม้นะครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมมันถึงไหม้นะครับ อันนี้ถอดมาจากสูบสี่นะครับ นี่ครับนิ่งสนิทเลยครับขาดนะครับ อันนี้ชำรุดขาด ไม่ขึ้นนะครับ แต่ผมก็ได้ทำความทำความสะอาดนะครับมันก็ไม่ขึ้นนะครับก็คือขาดไปเลย
ต้องไม่ทำงาน
นะครับจุดนี้
จุดหนึ่งจุดหนึ่งตรงนี้นะ
เนี่ยครับ
ของคอย
ก็ทำให้รถวิ่งสามสูบนะครับ อ่าหรือบางทีก็ดับไปเลยเดี๋ยวเรามาดูของของแท้นะครับของ OEM นะครับ อ่ามันจะมีตาเขาจะมีตาของ KiaSportage อยู่นะครับมันจะมีตาอยู่ เนี่ยครับ
แล้วเรามาดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยครับแท่งซิลิก้าครับของ ของแท้เขาจะเป็นหน้าตาแบบลักษณะแบบนี้ นะครับ
ตอนนี้ความต้านทานของมันอยู่นะครับ
ผมก็ทำการวัดค่ามันก็ขึ้นนะครับไม่ขาดนะครับ ขึ้นปกตินะครับ
เทียบกันเลยนะครับว่า
ก็ต้องเช็คทุกอันนะครับ เนี่ยข้อแตกต่างกันนะครับเนี่ยมันจะ ความยาวก็สูงกว่าด้วยนะครับ
ยันเวลาเราใส่ลงไป
การที่แท่งมันยาวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการงัดนะครับของ ของเบ้าหัวเทียนนะครับเกิดการงัดปุ๊บ
พอมันมีแรง
พอเราใส่ไปมันจะงองัด
แตกหักเสียหาย
เวลารถ
การกระแทกครับ
เครื่องยนต์ทำงานมันจะ สั่นนะครับเกิดการกระแทกแล้วก็แตกหัก อาจขาดได้นะครับ
จุดหนึ่งเราก็มาดูด้านในนี่นะครับ ด้านใน
อ่าอีกจุดหนึ่งนะครับเราก็มาดู มัน ปกติมันจะมีแกนแกนเหล็กอยู่นะครับ อันนี้ของเทียบเขาจะเป็นสปริง
สปริงก็จะเป็นแบบนี้
นี่ครับจะเป็นสปริง ซึ่ง เขาทำมาง่ายๆนะครับ
อันนี้โคตรเลยนะครับโคตรเลย
เป็นสปริง
มันเกิดการงัดนะครับ
แล้วก็ มีแท่งตัวนั้นหนึ่งแท่งแค่นั้นเองนะครับ
กระแสไฟ
บางที
มีทนทานด้วยชิ้นส่วน
ไฟมันไม่ต่อครับ ชุดชุดตัวนำครับมันไม่ต่อกันมันก็เกิดการสะดุดกระตุกนะครับ
ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราได้มามันจะเป็น
เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์และคอยจุดระเบิดได้นะครับ
ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
ของแท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เวลาเราซื้อคอยมือสองเราต้อง
อ่า
ตรงนี้ด้วยนะครับ
ในในยางเบ้าหัวเทียนนะครับของแท้มันก็จะประกอบไปด้วย
เสร็จแล้วเราก็มาดู อ่าสปริงด้านในด้วยนะครับ
อ่า
วิธีตรวจนะครับเราก็ดึงจากด้าน
แท่งอลูมิเนียมอีกอันหนึ่งนะครับอยู่ด้านใน
เราใส่มันจะพอดีไม่งัดนะครับ
หัวเทียนมาอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแท่งอลูมิเนียมออกมานะครับดันออกมา
เบาๆ
เนี่ยครับเขาจะมีแท่ง โลหะอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ไขควงหักเข้าไปคาข้างในนะครับเดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ครับที่ไขควงโอเคมันก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ
สปริงสปริงหักไปนะครับ
ก็ไม่มีสปริง
เดิมมันจะมีสปริง
เยอะแล้วครับ
เดิมมันจะนิดหน่อย
ในนี้เขาจะมีสปริงสั้นๆหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ดันแท่งซิลิก้าไว้ นะครับ
สำหรับสปริงจะประมาณนี้
เนี่ยคอยคอยเบ้าคอยแท้เขาจะมีแท่ง
ยังไม่สมบูรณ์เลยนะครับ
อ่าโลหะปอกตัวนี้ครับ
แล้วก็ตรงปลายนี่ก็จะมี
ซึ่งเอาไว้ ป้องกันอ่าไม่ให้
พยายามนะครับคอยมือ
ปลายของยางเบ้าหัวเทียน
ซื้อมาหรือว่า
เกิดการ
ผมก็พยายามที่จะเช็คให้ละเอียดแบบนี้นะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับมันก็มีปัญหา
ไหม้
ทุกๆกิ๊กๆครับ
แตกหักฉีกขาด
หัวเทียนจะอยู่ในลักษณะนี้หัวเทียน
นะครับตอนที่มันจุดระเบิด อ่ามันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับจิ้มลงไป แล้วก็แท่งซิลิก้าจะอยู่แบบนี้ เนี่ยมันจะมันจะแตะๆอยู่อย่างนี้นะครับ
ซึ่งซึ่งมัน มันอยู่ในเนี้ย มันจะ
เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปที่เดิมเราบีบดูนะครับมันจะแข็งๆแต่ของเทียบมันจะไม่มีนะครับ
เป็นสปริงธรรมดา
มันจะเป็นยางธรรมดานะครับ
เสียบเข้าไป
ความทนทานมันก็ ลดลงไปนะครับ
ตัวนี้เสียบปุ๊บ แล้วตัวนี้ก็เข้าไปในรูนั้นนะครับ
นะครับแล้วก็ เอาแท่งตัวนี้ใส่เข้าไป
มันเข้าไปในรูนั้นนะครับ สปริงก็จะน่าจะมีแค่นั้นนะครับไม่ยาวนะครับ
นี่ครับมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ
เนี่ยครับมันก็จะพอดีของเขาเนี่ยแล้วก็จะมีบูทบูทมันจะเป็นลักษณะนี้
เนี่ยบีบดูมันจะแข็งๆนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสรุปก็คือ อ่าค่ามันจะต่างกันตรงที่อุปกรณ์บูทอ่าสปริงมันตัวนี้นะครับบูทยางตัวนี้
ซึ่งยางของไต้หวันเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ
อ่าอีกจุดนึงเรามาวัดค่า ค่าขดลวดนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาวัดค่า
ของของไต้หวันของแท้
ค่าความต้านทานขดลวดนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่าอ่อนนะครับ อ่ามันก็จะอยู่ที่
อ่าค่ามันก็อยู่ที่ แปดถึงเก้า
สิบนะฮะ เราตั้งที่ สิบเค นะครับ
เค นะครับ
มันก็ขึ้นมาที่
พอเราตั้งไว้
เก้า สองสี่ประมาณเก้าจุดห้านะครับ
ที่สิบเคนะครับ ก็สรุปได้ว่าตัวคอยนะครับ ค่าไม่ต่างกันนะครับความทนทานก็อยู่ที่การทดสอบนะครับ
จุดห้านะครับ มันค่าเท่าไหร่
ค่าของ ความต้านทานขดลวดนี่นะครับ
เท่ากันนะครับค่าเท่ากัน
ไม่ต่างกันนะครับ
ตัวนี้มีปัญหานะครับ
สามารถใช้ได้